คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แตกต่างจาก คำสอนของ ครูทั่วๆไปนะจ๊ะ จากเทวนิยม คือท่านจะสอนให้ เราได้ พัฒนาตัวเอง ให้ สะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะความโลภความโกรธความหลงด้วยตัวของตัวเอง จะสอนแนะวิธีทุกอย่าง โดยมีท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ท่านทำได้ ท่านถึงพูดได้ และท่านก็อยากให้เราเป็นอย่างนั้น แต่ต้องทำเอง จะแตกต่างจากเทวนิยม ที่ว่าทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ยกให้กับพระผู้สร้าง เทพเจ้าที่ตัวนับถือ เบ็ดเสร็จหมดเลย จะต่างกันตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นที่มีบางคนบอกว่า ทุกความเชื่อสอนให้เป็นคนดีเหมือนกันนี่ ไม่ใช่นะ สอนให้เป็นคนดีใช่ แต่ไม่เหมือนกัน เพราะ concept วิธีการก็ไม่เหมือนและเป้าหมายก็ไม่เหมือนนะ เป้าหมายต้อง ไป ทำกิเลสให้หลุดพ้น ด้วยตัวของตัวเอง และก็บอกวิธีการพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่มงคลที่ 1ไล่เรื่อยไปเลยนะจ๊ะ ถึงมงคลที่ 38 แต่ว่านอกจากนั้นแล้วแต่พรหมลิขิตบ้าง แต่ของเราได้กรรมลิขิตคือถ้าทำเองทำอย่างไรต้องได้อย่างนั้น เรา เจ็บป่วยคนอื่นกินยาแทน หายไหม
ไม่หาย
ไม่หาย ลมหายใจเรากำลังจะหมดเราขอยืมลมของคนอื่นเนี่ย หายใจได้ไหม
ไม่
ขอยืมจมูกคนอื่นมาหายใจได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสอนให้เป็นคนดีใช่ แต่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปโมเมนะ นี่ ก็มันไม่เหมือนกันนะวิธีการมันไม่เหมือนกันนะ นี่นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะถ้าไม่ได้ทำอย่างนี้เนี่ยยาก ที่จะหลุดพ้นจาก ทุกข์ทั้งหลายได้กิเลสอาสวะได้ คือบารมี10ทัศจ้า